โทไบอัสแฮร์ริส โทไบอัสแฮร์ริส
Junior against Harris. Here's Junior.
โทไบอัสแฮร์ริส มา
A minute and a half into the second quarter.
นำแปดแต้มครับตอนนี้ครับ ผมม้วนตัวหลอก มา
Outside Irving on the wing Durant.
เข้า วงในโอ้โห สวยๆ เน้นเน้น
This is work doing, and the work has paid off.
ผมจะ สับหลอก อ้าว เอาหลุดเฉย ครับ
The drive by Junior and the dunk by Junior.
โจเอลเอมบีด ไอ้โย่สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเกมแพงนะครับ ตอนนี้นะฮะเราอยู่กันในเกม N B A ทู เค ยี่สิบเอ็ด นะครับผมกับเอกิระชิบุย่าครับผม วันนี้นะครับเราเข้าสู่ Playoff รอบที่ สอง กันแล้วนะครับ หลังจากที่ part ที่แล้วนะฮะเราสามารถเอาชนะซีรีส์นะครับผมกับการเจอกับ Miami Heat ไป สี่ต่อหนึ่ง เกมนะครับ อย่างที่ผมได้คาดการไว้นะครับผมเมื่อ part ที่แล้วนะฮะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเราน่าจะต้องได้เจอกับ Sixer นะครับซึ่งมันก็เป็นไปตามนั้นครับผมฮอกไล่มา สอง เกมนะครับ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ย Sixer ก็เอาชนะไปได้ อีกคู่หนึ่งนะครับผมโตรอนโตแรปเตอร์ครับ เจอกับคลิฟแลนด์คาวาเลียนะครับผม โอ้โห อันดับ เจ็ด นะครับ เอาชนะบอสตันเซลติกผ่านเข้ารอบมาได้นะครับผมเฉือนนะฮะ มีเกม เจ็ด กันเลยทีเดียวครับคู่นี้นะฮะ อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็เป็นการเจอกันของทีมจาก แอล เอ ครับเลเกอร์กับคลิปเปอร์นะครับ อีกคู่หนึ่งก็เป็นดัลลัสมา v ริกครับ เจอกับพลอตพลอตพอร์ตแลนด์เทรลเบเซอร์นะครับ ตอนนี้ทีมที่น่ากลัวที่สุดนะครับผมในสายตาผมนะก็คือ <laughs> Dallas Mavericks นะครับที่สามารถเอาชนะ สี่ เกมรวดมาได้นะครับ เป็นทีมเดียวด้วยนะที่ไม่เสียเกมเลย น่ากลัวมากๆ ฟอร์มในฤดูกาลนี้ของ Dallas นะฮะ ถ้าใครเคยดู part เก่าๆนะ ก็จะเคยเห็นนะครับที่ผมไม่สามารถพาทีมเอาชนะ Dallas Mavericks ได้ด้วยนะครับ ส่วน Sixer เนี่ยเจอกันในลีกนะครับ สี่ เกมนี่ Sixer เอาชนะ Brooklyn Nets ไม่ได้สักเกมนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยรอบนี้เราต้องเข้าไปชิงสายให้ได้นะทุกคนนะ มันต้องได้ดิ ใช่ไหม <laughs> นะครับ league leader นะครับลูก้าดอนชิกครับ สี่สิบจุดห้า แต้มครับ คนนี้นี่อย่างโหดเลยอะ่ะ แล้วจ่ายจ่ายเพื่อนทำสกอร์นี่คือ สิบจุดห้า ครั้งต่อเกมเลยนะครับ อย่างเถื่อนนะ คือสถิตินี่คือแบบ triple double เลยเนี่ย สุดยอดมาก ๆ ครับเด็กคนนี้เนี่ย โอเค เราไปดูซีรีส์ของเราดีกว่านะครับ Let's go หมวกเกตเรดเนี่ยนะครับเขาบอกให้สวมใส่หมวกอันนี้นะครับ ระหว่าง shoot around เนี่ย ให้ยิง half court นะครับ จะลงได้ยังไงวะอือโคตรเบี้ยว มา เจอกับเอ็มบีแล้วครับ เอ้าวันนี้ ได้เว้ยเฮ้ยโอเค
And so off the tip, it's Brooklyn.
สกรีนเลยเพื่อน คารีครับ
Outside Irving.
ข้ามเข้าไป เรียบร้อย
On the take. Banked it in off the
แต้มแรกมาก่อนครับ
I like when Irving turns. Pass to Embiid.
ทิ้งได้มาเอ็มบีด เอ็มบีด
Fader on the way.
fade away ไม่ลงครับ เพื่อน
No luck on that one. And it's the Nets taking it the other way.
ไม่ลงครับเพื่อนเราเจอกัน มาบ่อยแล้ว เรารู้ทางกันเป็นอย่างดี ไม่ได้ไว้เขารู้ทัน ซิมมอนเจอกับโจแฮร์ริสนะครับ
And here's Simmons.
ซิมมอนส์
Harris outside.
แฮร์ริส
Now here's Embiid, covered by Junior.
อ้าว โดนเบียด เอ้าโหจังหวะนี้ อีกที
The kick out to Simmons.
โอ้โหสวยครับ ป้องกันได้ดีมาก
Back to Embiid.
ทิ้งในมาอีกรอบนึงครับ เอ็มบีด
Over Junior.
fadeaway ไม่ลงอีกแล้วครับ เอา
Back of the rim, no good.
มา จึกหลอก หลอกเข้าใน
Low, Junior.
กด อืม reverse dunk ครับ สวยๆ ทิ้งในหรือ เปล่า
To the middle.
step เดิม เจอ double team โอ้โห
Here's Embiid. It's good.
แต่จังหวะนี้ผมไม่ตาม
And a beautiful setup from Simmons.
เข้าไปครับ fadeaway ลงไป จังหวะ post play screen สวยๆ เจมส์ฮาร์เดนเข้าไปแล้วกด บึ้ม เออ
With the jam.
มันต้องอย่างนี้
Nobody takes inside.
ทิ้งในมาอีกแล้วครับ โจเอล เอมบีดจะ fade หรือเปล่า ทิ้งนอกคืน แฮร์ริสเจอกับ เค ดี ครับ
Six on the shot clock. And yeah, it's good.
Pull up shot ลงไป
Such an efficient scorer. You know, if you give Harris the pick and roll area where he's very dangerous.
ไล่มาครับ สับหลอกสับหลอกสกรีน ยิง สามซึม
Irving for three.
อ้อไม่ มาแล้วเพื่อน
And it's Philadelphia with the rebound.
ยิงนอกไม่มาแล้วครับบรุกลิน ช็อตไปดื้อๆตอนนี้
Here's Maxey.
แม็กซี่
Now quiet so far offensively, searching for his first points of the game.
แม็กซี่ซิมมอน ซิมมอน เจอกับเอ็มบีทีไรนี่
Outside Simmons.
แอล สอง สั่นตลอด
Top Embiid.
จะยิงหรือเปล่า ถ่ายบูครับ
Here's Thybulle, and it comes off the front of the rim.
อืม โอ เค rebound แรก
Simmons.
ซิมมอนส์
Pass to Embiid.
ทิ้งในอีกแล้ว มาเจอกันอีกแล้ว fadeaway จังหวะนี้ไม่ลงหรอก
And he can't bank that one in.
fade เก่งดี นัก
Brooklyn's gone one for three from outside so far in this game.
ฉันไม่ปล่อยให้นายเข้า ง่ายๆเพื่อนโอ๊ยเพื่อนทิ้ง
Here's Harden
นายมาสวย
down low. Here's Junior,
อื
and the dunk by Junior.
ม
Oh, great flow to that possession.
ยังอยู่ที่สาม แต้มครับช่อง
Two players totally in sync with each other.
ว่าง ซิมมอน
Outside Simmons.
สกรีน
Back to Embiid.
เอ้ยทิ้งนอกเอ็มบียิงสาม
Lets it go from deep.
ไม่ซึมโอ้โห
Yes. And that's Simmons with the assist.
สวิชมาครับ
Embiid's got nine points. Trash, straight up.
ฮึโอเค
No problem at all.
ฮึโอเค
So he gets them both.
เขียว ยับ
Oh, he's such a good free throw shooter.
มา เบอร์ทาน
And he lobs it up top.
ล็อบมาโอ้โห
And it's Simmons with the jam.
เบนซิ มอนแอบมาอยู่ข้างหลัง
That's all you have to do. Throw it in Simmons' general direction.
ฤดูกาลนี้ทำไป ยี่สิบเอ็ดจุดสาม
He'll take care of the rest.
แต้มนะครับเฉลี่ย สกรีนเพื่อน ดินวิดี้สายไถ อ้าว
Junior, a screen on Curry.
มันจะ บอกว่าดินวิดี้สายไถ
Dinwiddie, no good. The seventy-sixers have got seven of fifteen to find the net.
ยิงไกลเฉยเลย ไม่ลงด้วย
Put up any points yet in this one.
cover mismatch เพื่อน
Junior outside.
mismatch ม้วนเข้าไปแล้วกด mismatch ครับ
Junior throws it down.
เจอ กับเซตเคอรี่ครับ
He may not be thought of as big for a center, but with his
เสร็จเลยอย่างเงี้ย
Then there's Tobias Harris,
สกรีนเพื่อน
It's Embiid in at the five.
โอ้โหโล่งๆครับ เจมส์ฮาร์เดนครับผม
I mean, come on. Harden is ridiculously clever, including how he
วันนี้ข้ามไปกดสอง จังหวะครับ เน้นๆนะฮะ
to posterize
สกรีนดีไง
A superb athlete.
สกรีนดี
Riding a wave of momentum.
แม็กซี่ เบนซิมอนไปพักนะครับ
Looking to build out their advantage even further.
แม็กซี่ทิ้งใน เอ้า หลุดมือครับผม โอ้โห โจเอล เอมบีดครับ
Thank you, ref. About a minute and a half into the second quarter.
มา นำแปดแต้มครับตอนนี้ครับ ผมม้วนตัวหลอกมา
On the wing, Durant.
เข้าวงในโอ้โห สวยๆ เน้นเน้น ห้าศูนย์นะครับ
Boy, he's been patient so far. Nothing yet on the scoreboard.
ตั้งแต่ อีกระลงมานะครับทิ้งในมาโจเอล
Harris finds Embiid.
เอมบีดโดน double team ครับทิ้งนอก
Here's Maxey.
แม็กซี่ยิงสาม
Hey, expanding his range. After missing his first attempt, now
ซึมครับ ทิ้งในหรือเปล่า โอ้ยเดี๋ยวเพื่อน
pass to Embiid.
สวิช เฮ้ย ดีมาทัน มาทัน
Gets it.
โอ้โห
He's six for ten and looking confident out there.
มึงดันเขา หน่อยก็ได้เพื่อน
The offense is Maxey. Out left to the wing.
แม็กซี่ เอมบีดครับ เอมบีดเท้าติดไฟ ระวังแม็กซี่
Now Embiid out to the wing.
โอเคเยี่ยม
Here's the three.
ยิงสามจังหวะนี้
And it's Harris with the rebound.
ว้าวครับ <laughs> จะยิงนอกเหรอ จะไถเหรอ ไถแน่ครับ
Embiid inside.
ดูทรงแล้ว
Covered by Junior.
fadeaway ไม่ลงครับผม
And the baseline jumper, no good.
ยากหน่อยนะเพื่อนนะ
There's a lesson for you. Don't showboat. Tries to get fancy with the fadeaway,
สับ หลอก สะไม่ได้
<laughs> and it backfires.
สกรีน อย่ายิงสะ
There's a screen.
พูดไม่ทันขาดคำ
Harris outside.
แฮร์ริส
The Sixers again can't hit.
ไม่ลงครับเพื่อน ไป
This is exactly who you want taking that shot.
เท้า ติดไฟบ้าง เปลี่ยนกัน
On the wing, Harden.
เปลี่ยนกันนะเพื่อนนะ เปลี่ยนกัน โทไบอัสแฮร์ริส โทไบอัสแฮร์ริส
Junior against Harris. Here's Junior.
โทไบอัสแฮร์ริส
Right.
<laughs> ทับใส่เลยครับจังหวะนี้ครับ mismatch นะครับ ถ้าไม่ใช่เอมบิดไม่กลัว
Oh, shoot. I'll take him.
อืม ไม่ใช่เอมบิดไม่กลัวครับ ถึงจะแบบง่าย เอมบิด
Embiid inside.
fadeaway อู้หูจังหวะนี้บล็อกครับ
Junior with a block.
เค ดี
Sure he is, too. Puts up a three.
เคดี อีกแล้วเหรอ เฮ้ยโอ้โห
But they get it back.
rebound ได้ โอ้โหโดน
That's tipped.
double team เพื่อน โอ้โห
Thybulle with it.
บอล กระโดนกระเด้งกระเด้งกระเด้งตุ้ยกระเด็นโดนขา
Harden picks him up. First nine shots to go here in the second.
ไป เทคโอเวอร์จะหมด สกรีน เยี่ยม เพื่อนมา
And he lobs it up.
ฮึบ lob ข้ามหัวเอ็มบีดครับ ไงล่ะเพื่อน มาต่อกันใน quarter ที่สามครับ
Harris the three with Durant at the four.
แม็กซี่ให้
Kyrie Irving out there with James Harden.
เอ็มบีด
And it's Junior in at the center.
เอ็มบี ดฝากที่เบนซิมอนครับ
So that's the Nets five.
เบนซิ มอนให้โทไบอัสแฮร์ริสทิ้งในมา
Harris finds Embiid. Back to Harris.
เอ็มบีดคืนโทไบอัสแฮร์ริสยิงสามลงไปเลย
Count it from distance.
โอ้โห
This is worked on, and the work has paid off.
ผมจะ สับหลอก อ้าว เอาหลุดเฉย ครับ
The drive by Junior. And the dunk by Junior.
โจเอลเอ็มบีด สวยมาก
Getting started, about a minute played.
เฮือบ อย่าละสายตาจากเอกิระชิบุย่าคนนี้เป็นอันขาด
Much tension from the defense.
เพื่อน นะ
I mean,
you know
there's always a guy left wide open.
you know what I'm saying
Pass to Maxey.
แม็กซี่
Back to Harris.
ทิ้งในเอาแฮร์ริส
Over Irving. Harris' shot is good.
โอ้โห fadeaway ครับ ยิงข้ามหัว
Harris got five points in the quarter.
เออร์วิงจังหวะนี้ครับ
Oh, what a gorgeous looking jumper from Harris.
เมื่อกี้พยายามทำไปทีนึงแล้วแต่ไม่ลง
He has put a ton of work into his shooting in the offseason.
เอาเพื่อนหลุดมาแล้ว เออ
And the dunk by Junior.
ฮึ
They've
Down.
Trying to match the other team's intensity right now.
เอาไปอีกแล้วครับ โอ้ อ้าว
And there's a whistle. He'll head to
เอ็มบีดอยู่ๆมาดึงมือได้ยังไงเพื่อนฮะ
You should just forfeit this whole game.
เฮ้ยไม่เกี่ยว
Settle down.
ไม่ลง
Harris outside.
สกรีน
There's the triple.
ยิงสามจังหวะนี้ ไม่ลงเหมือนเดิม
And it's Philadelphia the other way.
ขว้างยามาเบนซิมอนโอ้โห
Here's Simmons.
ขึ้นไปกดจังหวะนี้ครับ ทับใส่แฮร์ริสเลยครับ
Terrible. For three, Durant.
โอ้โห สั้นไปหน่อยครับเค
Hauled in by Curry.
ดี
The seventy-sixers have gone four of eight in the third.
โทเบียสแฮร์ริส pull up shot ลงไปเลยครับแม่คนนี้นี่แม่น
And there it is for him.
He's getting hotter the deeper we get into this game.
เหลือเกินนะ
I mean, he didn't give him,
ฤดูกาลนี้ ทำไปยี่สิบจุด
give him much of anything in the first half.
หกแต้มนะครับ โทเบียสแฮร์ริส
Harden, the pass to Junior. Here's Harris,
screen
outside Irving.
screen เออร์วิงยิงสามแน่ๆอ้าวข้าม เฉย
Looking to end this cold spell.
เอาจะ pull up shot บ้างครับ
That one a little long.
แต่ว่าอย่างนี้
The seventy-sixers have gone five for nine from the floor in the third quarter.
ไม่ลง ทิ้งในมาแฮร์ริสครับ
And it's Harris, that time on the assist by Curry.
อีก แล้วครับ เกมนี้ทำไปกี่แต้มเนี่ย
Curry's got outside Curry.
นิวตัน เคอรี่ยิงสาม
Connects from downtown.
สวบอีกแล้ว
Curry's got his second bucket on the night.
The three-point shooting has been on point here in the second half.
สิบสองแต้ม ครับลดช่องว่างลงมา เรื่อยๆนะครับตอนนี้ ยังมีโอกาสนะครับผม โอ้โห ไถสวยครับ ดินวิดดี้เอาแต่โอ้โห
Dinwiddie against Curry.
ยิง สั้นไปเพื่อน
For a player who's almost...
เซตเคอรี่ครับ
And there's the lob, and it's Howard finishing it off.
ล้อบ อ้อมหลังมาครับโดยฮาวเวิร์ด
Uh, this is the chemistry Howard has with his guys.
ไล่ไปแล้วเหลือสิบแต้ม เท่านั้นช่องว่าง
Fantastic at realizing
สองนาที ครึ่งครับ quarter ที่สาม
when to go for alley-oop.
ยังมีโอกาสครับวันนี้ตัวสำรองเล่นดีด้วยครับซิกเซอร์ดิวิ ดี้ข้ามไปยิงอย่างนี้อีกแล้ว
Curry against Dinwiddie.
Nice work to get good.
อะไร วะ
Dinwiddie against Curry.
ทิ้งมาครับ
Here's Junior.
ไม่ฟาวอีกที อีกที อีกที
And the dunk.
เออดไวท์ฮาวเวิร์ดครับ จอสั่นไว้ก่อนนะสั่นจอไว้ก่อนนะไม่ลงหรอกเพื่อน ไม่ลงไม่ลงไม่ลงสวยครับ สั้น
Team down, man.
ไปพักแล้ว
Everybody's playing.
พักสักหนึ่งนาทีพอนะ เดี๋ยวมาเล่นกันต่อใน quarter สุดท้าย
Points tonight. The good thing he has the guys around him to carry the weight.
สิบเอ็ดแต้ม ครับ โทเบียสแฮร์ริสนี่เท้าติดไฟนะครับ
And he's going for the
โอ้โหกูอยู่ข้างหลังอีกแล้ว
Embiid throws it down.
ตัวมันติดกันแน่
The reach of Embiid, just fantastic.
อืมเนมบีด ครับล้อบอลมาจังหวะนี้เสร็จเลย
Just throw it up there. I mean, he's committed to finishing the alley-oop.
จึ๊กกึบกึบจึ๊กกึบกึบกึบ
To the inside, Junior.
ปึ้งเขาให้เออเอาคืน
Junior down. Have gotten just one shot to fall out of three attempts in the fourth.
สิบเอ็ดแต้มครับ เอ็มบีดเอ็มบีดกล้าฟาวหรือเปล่ากล้าฟาวหรือเปล่า
To the middle. Sit down.
หืม ไม่กล้าละสิ
Slams it down with Man.
After it.
He just can't find it.
จึ๊บกึบหลอก
Tough this quarter. He, he's got to keep grinding, though, and looking for the best shot possible.
โอ้โห double team ทิ้งในสิครับอย่างนี้
Here's Harris.
แล้วไม่ขึ้นด้วย
Got it. Good job in the low post.
ดีนะมึงยัง ได้เนี่ย
And trust me, when the D's slow to react.
มา สับหลอกสับสับหลอกเพื่อนมา ติดตัว
And it goes out of bounds. That one all.
open open I'm open
Appreciate the effort, though, making his presence felt defensively.
สับหลอก สับหลอกโยนมาเอ
A look at the clock.
อ
A little under three and a half minutes gone by in the fourth.
ถ่ายบูครับทิ้งในมา
Pass to Embiid.
ทิ้งในมา เออปัดไม่โดนโอเค
Brooklyn with the board.
แต่ nice ดี
On the wing, Durant. Jacks up a three. They get the rebound.
เออ
Tries again.
โอ้
And it's blocked by Embiid.
ผมจะก้าวเข้าไปเมื่อกี้มันขึ้นเฉยอะ
Now Simmons.
เขาไม่สืบเท้าเข้าไปอ่ะงงสา rebound ได้
Here's Embiid, guarded by Durant.
เอ็มบีครับเจอดูแรน double team อีกแล้วครับแม็ก
Here's Maxey.
ซี่
Oh, trying his luck from deep.
ลองยิง สามดู แล้วก็ซึมครับ
Sends it home from three-point land.
What a point guard should do. Simmons is so adept at noticing when the defense is over him.
อ่ะ screen screen แล้วเข้าครับ
Down low.
ขว้างมา สวยมากไม่กล้าฟาวครับ
By Junior.
เอ็มบีฟาวเท่าไหร่ไม่รู้นะ
Slam is just one of the reasons this team is in charge of this game right now, B A.
แต่เขาก็ไม่ค่อยกล้าฟาวเท่าไหร่ เลยครับ
Defensive rebounding has been sensational.
เจอ double team แล้วโดน steal ครับ
And stolen by Irving.
โล่งๆครับ
For the finish.
เออ
You can feel it.
สิบห้าแต้มครับ สามนาที
Always using his hands to swipe and steal.
ยี่สิบวิเนี่ยครับเอาว่ะเกมนี้น่าจะอยู่ในมือของเนสแล้วครับ
Pass to Harris.
นะ
Gone seven of fourteen here in the fourth from the floor.
สกรีนให้ ทิ้ง ใน
To the middle. Oh, got a piece of it.
เฮ้ยได้ อยู่ <laughs> เลย ไม่ได้แล้วเพื่อน
Out to Harris.
ทิ้งนอกครับแฮร์ริส
Pass to Junior.
โอ้โห ให้ผมโพสใส่เหรอ เฮ้ย ได้ เว้ย โอ้โห
To Harden.
เมื่อกี้กู เข้าไปได้แล้วอ่ะ
Second shot opportunity. And it's Harris with the rebound.
เสียดาย เค ดี นี่มึง ยังไม่เลิกขาแข็งอีกเลยเนี่ย
thirteen feet out. Harris misses.
Things can turn around in a hurry.
ขาแข็ง
I mean, can't
จะหมด quarter อยู่เลยเนี่ย
last quarter he was lights out. All of a sudden,
โอ้โหล็อกหลบมา
nothing.
เออ
And this is a game they can build off.
ใช้คำว่าล็อกหลบ
They kept their...
There's forty-two seconds left in the fourth quarter.
โอ้โห โอ้ โห อือหือ
Junior throws it down.
อือหือ
And guys,
Right iron.
nice ดีนะบอกเลย
Nice interior defense. Can't give him any space inside or he'll burn you.
สับสับหลอกสับหลอก สับหลอกแล้วเข้าไป มุดเข้าไป แล้วกด
Junior throws it down hard. So we see the Nets taking the W here.
เรียบร้อยครับ เก็บเกมหนึ่งได้ครับ สำหรับเจ้า
This one was a fun one to watch.
บ้านบรุกลินเนตส์นะครับ แต้มขาดพอสมควรนะฮะ อืม แต่ผมงงว่ามันไม่มี cutscene รับรางวัล Rookie of the Year หรือว่า เอ็ม วี พี เหรอวะ ไม่มีรับรางวัล เอ็ม วี พี เหรอ cutscene อ่ะอย่าว่าแต่ Current Gen เลยครับ Next Gen ยังไม่มีเลยงงนะ เออ โอเค part นี้ก็ตัดจบตรงนี้ก่อนนะครับผมสำหรับ final รอบสองนะครับ เดี๋ยวมาต่อกันไปใน part หน้าเลยฮะ แล้วก็เหมือนเดิมครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามดูกัน ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ เข้ามาดูใหม่กด subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่วันไหน บ๊ายบายครับ